มาจ้า มื้อนี้พามากินปลาเผา มาเด้อ มากินปลาเผากับแม่เจี๊ยบจ้า มื้อนี้แซ่บๆ คำนี้ น้ำจิ้มถั่วคือเก่าเด้อจ้า ปลาเผา เนื้อหวานๆ จ้า เผามาใหม่ๆ ฮ้อนๆ แซ่บๆ น้ำจิ้มก็แซ่บ นี่ ราดน้ำจิ้มลงไปจ้า เนื้อปลาฉ่ำๆ ไผมักคลิปบ้านๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามแม่เจี๊ยบ ตำยำตามแม่แหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มา